กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนนั่นบ่าวต่ายอีกแล้วมาหาครอบครัวบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มากับสนีป่าสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แม่น้องกิ๊กบ่ได้มานำพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
เดินเดินเดินทางสองคน
แม่เดินทางสองคนมื้อนี้มาฮอดหาก็มาฮอดพี่น้องแดดก็แดดแดดไกลกันจากบ้านเฮาประมาณยี่สิบกิโลไกลเนาะ
สามสิบ
ประมาณสามสิบกิโลพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละไกลเติบเด้อเพื่อเฮาสิมาฮอดมันทางก็บ่ได้ดีพี่น้องเป็นหลุมเป็นบ่อโตนตึมต่ำตึมต่ำมาโอ้ยคันแม่นยามฝนน่ะแฮ่งลำบากพี่น้องเอ้ยใครแน่แต่ว่า
ไปนอนสำตายเลย
<laughs> ไปนอนสำตายซะนี่วะตอนนี้เฮาก็สิให้สนีป่าเป็นตากล้องให้เนาะพี่น้อง
เฮาได้ซื้อมาม่ามาฝากน้องเพิ่นเนาะมาฝากยาย
แม่นของฝากเพิ่นเนาะ ดีกว่ามาแต่แบบ
โต
นี่
<laughs>
เฮาก็เลยได้มาม่าเนาะอันนี้เป็นของน้องนัดซื้อเองพี่น้องมาให้เพิ่น
แม่น แม่นปัจจัยของน้องนัด
เฮาก็บ่มีแบบว่าเงินหลายอิหยังดอกพี่น้องแต่ว่าอยากแบ่งปันเนาะ
เวลาเฮามาก็อยากถือสิ่งของมาฝาก
เวลาเพิ่น แม่นเวลาแบบบางทีแบบข้าวเพิ่นบ่หลายแบบนี้นะก็เพิ่นลวกมาม่ากินถุงหนึ่งก็พอได้อิ่มท้องไปแบบนี้เนาะ
แต่เมื่อวานนี้เฮาก็ให้บ่าวต่ายเอามาอยู่ได้ข้าวเนาะ
แม่นเมื่อวานก็เอามาครึ่งกระสอบพี่น้อง
เป็นข้าวสารเด้อพี่น้อง
สอบบักใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ย
ข้าวสารล้วนๆ
แม่น มีแต่ข้าวสารล้วนๆก็เลยมื้อนี้ก็เลยได้มาม่าเนาะเทื่อเพิ่นแบบ
สีให้เรียบร้อยเนาะ <coughs>
ประหยัดข้าวว่าซั่นซะก็พอได้ต้มมาม่ากิน
แม่น แม่น
เฮาก็จะเอาข้าวไปให้เพิ่นเลยพี่น้องตอนนี้มาเลยไปทางนอกไปเลยตอนนี้ก็มาฮอดแล้วสบายดีป่ะลุงเนาะ
สบายดี
สบายดีอืมมาฮอดมาถึงแล้วย่าบ่ได้ไปอันนั้นบ่
บ่อยู่เพื่อนนี่
อ่ะยายสิให้อีกเลยให้อีกแล้วยายนั่นพี่น้องได้มาม่าก็ให้โอ้
จำใจ ได้มาม่ามาฝากเพิ่น
โอ้ยยายเอ้ย
ให้แล้ว อืมยายดีใจแฮง
อืมพี่น้อง
ได้มาม่าแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นฝากเงินมาห้าร้อยบาทมาให้ยายเนาะเขาก็จะเอาให้ยายเลยอืมถึงสิบ่หลายปานใดแต่น้ำใจเพิ่นเนาะ
อื ม แม่น
เล็กๆน้อยๆก็ได้
โอ้ยห้าร้อยก็ดีแล้ว
แม่น
น้องนัดเป็นสะพานบุญกับสนีเอามาให้
ห้าร้อยบาทขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ยายเนาะ
อยู่ดีมีแฮงให้หังให้มีเด้อหาร่ำรวยหาเงินหาคำก็ให้ได้หลายๆ
แม่น ให้
ยายบ่มีคำสิเว้า
แม่นยายตื้นตันใจยายดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยขอให้
มีแต่ไห้อย่างเดียวยาย
ยายบ่เคยได้เงินยายอ่ะ
อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
เออ
มีแต่ความมันไว้พรเลยเนาะที่
แม่น
แทนคุณบุญคุณเพิ่น
ให้ได้บุญหลายๆเด้อ
แม่นให้เพิ่นได้บุญหลาย
บุญคำน้ำชูอยู่ดีพี่แห้งได้เงินหลายๆหาเงินหาทองให้ร่ำให้รวย
โอ้ยยาย
ๆยายกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
โอ
เออ้ กินข้าวกับตำบักหุ่ง
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
บ่ได้ไปตึกสะดุ้งบ่มื้อนี้นะ
บ่ได้ไปอยู่เฮ็ดอันนี้ช่วยเพิ่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดเรือนซอย
อ๋อ เฮ็ดเรือนกับไผอะน่ะ
ยกนั่นยกนี่เหลือนี่สมปูนอยู่นี่
อยู่เฮือนกับเฮ็ดกับตาย
สองคนนะ
ถามถึงผู้มาจอย
โอ้สามทั้งผัวซอย
กับเด็กน้อยนี่แหละหิวปูนคนดินบอกดินบล็อกช่วยเพิ่น
อีร้อยก็อีร้อยก็หิ้วปูนบ่
หิว
อ้าอีร้อยมันก็ซอย
เราเพิ่นก็ซอย
อื
หิวปูนแบกปูนและอันนี้
ม เออ
โจมลงโจมขึ้นแม่โจมบ่ได้เพิ่นนั่นแหละโจม
อืม ซอยกันเบิดเรือนเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ซอยกันเบิด
ได้แล้วเฮ็ด
เออเฮาสิถาม
เรือน
แล้ว
ความความรู้สึกของน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
ว่าอีร้อยนั่นอยากมีแม่อยู่บ่ในใดคิดฮอดแม่อยู่บ่หรือในใดอยากมี
นี่
คิดฮอดอยู่บ่
กินฮ้อแต่บ่เห็น
คิดฮอดแม่ฮักเพิ่นน่ะ อืม
อืมคิดฮอดเฮาบ่เคยเห็นแม่ อยากมีแม่คือคนอื่นนั่นแหละเนาะ
เจ้าอยากมีแม่คือคนอื่นอยู่บ่ลูก
อืม อยากมีแม่คือคนอื่น
คนบ่เคยมีแม่อยากมีมีแต่ยายหรือบ่มีแม่
อืม แพงยายหั้นแหละ
เอายายเฮ็ดแม่
อืมเอายายเฮ็ดแม่เอา แพงยายเอา
อืมเฮาก็ ถามให้น้องเพิ่นให้ อันเฮาก็อยากรู้เนาะว่าเพิ่นคิดแนวใดแบบเออแบบ
อืม
แบบบางคนแบบว่าเออคันว่าแม่ถิ้มไปแล้วเพิ่นก็หือบ่อยากมีอยากอยู่กับแม่ใหญ่อะนะเพิ่นแต่นี่เพิ่นยังแบบคิดฮอดว่าซั่นซะ
อืม
คิดฮอดแม
อยากอยากมี่อะนะ
อยากเห็นแม่อยู
ถึงสิบ่เคยเห็นหน้า
่
อืม
แต่ก็อยากมีแม่เนาะ
อืม
อืม แม่ก็ถิ้มไปตั้งแต่หกเดือนพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็ได้ ตอนนี้ก็เฮ็ดเรือนช่วยกันเฮ็ดเนาะ
ซอยกันเฮ็ดนี่แหล้วจากแล้วจากพอได้อยู่พอได้เช้านี่แหละซอยกันบ่ซอยก็จ้างก็บ่มีเงิน
อืม ยายก็จะบ่ได้ไปตึกสะดุ้งแต่เก่ายายสิไปตึกสะดุ้งนะพี่น้อง
แม่นเพิ่นก็
แต่มื้อนี้
ดีใจอยู่บ่ยาย ฮะ
โอ้ยจะแม่ชาติว่าดีแหละ
อืม
ดีใจบ่ดีก็จนน้ำตาออกแล้วเฮ็ดจั่งใด
อา
อยากเห็นเด้อยากเห็นผู้เพิ่นฝากมาให้จงเพิ่นสิ
<laughs> โด ได้บุญแล้วล่ะ
งามจงเพิ่นสิใจดีแท้
แม่นเพิ่นใจกว้างใจดีแท้ๆได้
ใจกว้างใจขวางแท้ๆเบิ่งคนทุกข์คนยาก
ขอให้เพิ่นได้บุญหลายๆเนาะ
โดย
ให้บุญค้ำนำชูเพิ่นเด้อให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีเงินทองก็ให้ไหลเข้า โฮมเพิ่นหลายๆ
แม่น มาไปเบิ่งเฮือนปะเขามาเบิ่งที่นี่ของนี่นี่นี่ผู้เฮ็ดเฮือนก็โอ้น้องชายเพิ่นก็มาซอยนี่
โอ้
สะพ่อจะมาเห็นหำหน่อยสบายดีป้าลุง
สบายดีสบายดี เป็นสั่งเองเนี่ยพี่น้องเลย
อันนี้บ่อใต้พี่น้อง ปลาตั้งปองเอี้ยมเองอีก
โดย
โอ้เก่งเก่ง อันนี้สิเป็นอ้ายบ่อใต้เด้อนี่พี่น้อง อันนี้ก็บ่อใต้อันนี้ก็น้องบ่อใต้
อืม
เฮ็ดนำกันมีแต่ครอบครัวเพิ่นเฮ็ดนำกันนะพี่น้องเอ้ย
อันนั้นเป็นพ่อของนางน้อยนั่น
จ้างเองเห็นแหล้ว
เอออันนั้นเป็นอันนั้นอันนั้น
จ้างกับผมมีเงินหลายพี่น้อง
อันนั้นแม่นบ่พ่อของนางอันนั้นน่ะ บ่บ่อใต้
อ้ายเฮือนข่างข่างนี่แหละ
โอ้บ่แม่น
เอออ้าย
มาซอย
โอ้
โอ้บ่แม่นบ่แม่น
อ้ายเฮือนข้างๆบ่แม่นพ่อนางน้อยอันนั้น
อ้ายเฮือนข้างๆ สนี่เว้าผิดพี่น้องเอ้ยอ้ายเฮือนข้างๆเพิ่นมาซอยว่าซั่น
มันเห็นเห็ดกับน้องสองคนมันก็เลยมาซอยเป็นสงสาร
เออ
โอ้ยบ่ตายเอ้ย
เห็นบ่น้องเพิ่นก็กอดใหม่
อืม
น้องเพิ่นนั้นใหญ่แล้วอายุก็แบบ พี่น้องแบบว่าน้องเพิ่นก็อายุสิบสี่ สิบห้าปีแล้วแต่ว่า ก็สิขาดสารอาหารแหน่กินข้าวก็บ่เพียงพอพี่น้องก็เลยแบบ น้อยๆเนาะบ่บ่ใหญ่สมแบบอายุว่าซั่นซะ เพิ่นหาก็ตั้ง ก็ซอยกันมึงดู
ได้แล้วได้แล้ว
พี่น้อง
ขึ้นมา
ซอยกันแดดก็บ่ได้อยู่ในก็บ่ได้อยู่ อืม สร้างจำเป็นบ่เนาะ
เจอทะเลมานั่นเลย
ตั้งเป็นอยู่บ่เนาะ <laughs> อืม
ก็พอได้อยู่
ตั้งปองเอี่ยมแล้วก็สิก่อขึ้นบ่นี่
โดยแม่แหละ
อ๋อ ตั้งปองเอี่ยมแล้วก็ก่อขึ้นต่อพี่น้องเอ้ย
มันเวทเองก็บ่ได้
เอามาเบิ่งทางหน้าเฮือนเลยเนาะเฮือนมีจักห้องมา เฮือนมีหนึ่งสองสามมีสามห้อง มีอยู่ สิบสองเสาพี่น้องเอ้ยสามห้อง อันนี้เป็นเหือแห้งของบ่าวตายเนาะที่ว่าเพิ่นไป เลื่อยไม้เลื่อยหยังเลื่อยจากเงินเลื่อยจากที่ว่า ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะก็อดๆอยากๆแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็อยากได้เฮือนเนาะ คือเห็นนั่นแหละตู้เพิ่นก็ได้เพิ่นก็โฮมใส่ เฮือนแบ่งใส่เฮือนแหน่ข้าวก็อดอยากไปนำแบบนี้นะพี่น้องของเพิ่นหาอยู่ผู้เดียวคือแม่ก็ไปตึกสะดุ้งได้ หาได้สิบลางเทื่อก็แบบ พอได้อยู่ได้กินว่าซั่นซะ อันเพิ่นก็เฒ่าก็แก่แล้วเนาะแถมกับเพิ่นก็ไปยากมายากปานนี้นะ ก็อาศัยลูกผู้เดียวนี่แหล้วคันว่าลูกกัน ผู้น้อยก็ยังน้อยเนาะแล้วก็หลานนั่นแหละ นางอันนี้เฮาถามความรู้สึกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็นนำกันอยู่บ่พี่น้อง อืม นี่แหละตูบน้อยเพิ่นก็ได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยายดีใจยิ้ม
ยายยังนั่งไห้อยู่จะดีใจบ่ดีใจ
<laughs> ทั้งไห้ทั้งยิ้มแล้ว
โอ้ย
แบบดีใจแฮงเว้าบ่ออกเลยนะ
ว้าว เออให้แล้วไว้ถั่วพอได้อยู่ได้เช้า
ให้น้ำตาไหลอีกคือเก่าอยู่
<laughs>
ผู้ใดเหตุผู้ใดเอาให้ก็ให้บุญครับน้ำชูอยู่ดีมีแฮง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ให้เจริญในหน้าที่การงานหาเงินหาคำก็ให้ได้หลายๆร่ำให้
เด้อเฮาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้ อ
อืม
รวย
โดย
สาธุเนาะ
คลิปนี้เฮาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายด
สบายีดี
พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง ผู้ใดอยากซอยเหลือก็ซอยเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่มเติมเนาะ
เพิ่มเติมเพิ่มเติม เพิ่นยังขาดหลายอย่าง
แม่นยังขาดหลายอย่างพี่น้องเอ้ยยังขาดแคลนหลายอย่าง เพิ่มเติมมาได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาสิน้องนัดสิพากัน แบบว่าเฟซลงไว้เนาะกับอัน ไลน์ เนาะพี่น้องเนาะกับ ไอ ดี ไลน์ ลงไว้เนาะถ้าผู้ใดอัน อยากฝากช่วยเหลือเพิ่นก็ติดต่อมาทางน้องนัดได้เดี๋ยวน้องนัดเอามาให้ถึงมือเพิ่นเลยแบบนี้แหละพี่น้อง นี่เนาะไปก่อนเลยพี่น้องสบายดี